สวัสดีครับผมช่างน้อยไมโครไพล์นะครับวันนี้เรามาชม สินค้าตัวใหม่นะครับเป็นตัวปั้นจันไมโครไพล์นะครับตัวเล็กนะครับ อันนี้ว่าลูกค้าถามมาว่าลูกช่างน้อยใช้อะไร ของรถแมคโครตัวไหนนะครับวันนี้จะพามาชมแล้วก็ บอกนะ ตัวที่เราเอามาทำนะครับจะให้ชมทุกชิ้นเลยนะครับ ไปชมกันครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็คือตามคอนเซปต์นะครับจะต้องเข้าประตู80เซนให้ได้นะครับ ตัวนี้ช่วงล่างที่ลูกค้าถามว่าช่างน้อยเอาแมคโครPC เท่าไหร่มาทำนะครับ คือ ที่เราเอามาทำนะจะเป็นตัวแค่อะไหล่นะครับของPC 30นะครับ อย่างตัวเดิน ล้อนำ roller carrier นะครับอย่างที่เคยบอกไปนะครับเป็นตัว PC 30 คูโบต้านะครับเหตุผลที่ว่าทำไมต้องใช้ตัว PC 30นะครับ เพราะว่าตัวรถของเราน้ำหนักรวมลูกตุ้มรวมทุกชิ้นนะครับจะอยู่ประมาณ3ตันนะครับ ถ้าเราใช้ตัวเล็กกว่านี้ ก็จะกลายเป็นตัว แบกน้ำหนักนะครับจะ ใช้งานได้ไม่ทนนะครับผม ตัวนี้เพื่อให้เกิดการสมดุลนะครับ เลยจำเป็นต้องใช้ตัว PC 30นะครับ แล้วก็ อีกเหตุผลหนึ่ง ที่เลือกใช้ตัว ช่วงล่าง PC 30นะครับ ก็คืออะไร จะหาง่ายมากกว่า ตัวเล็กตัวใหญ่ทั่วไปนะครับเพราะว่า บ้านเราจะนิยม PC 30มากที่สุดนะครับ เรามา ดูตัววินนะครับ ตัววินตัวนี้เป็นตัวสั่งพิเศษนะครับทำเป็นหน้าแคบนะครับ ตัวนี้จะกว้างอยู่ทั้งตัวนะครับประมาณ75เซนนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสั่งพิเศษ แล้วก็อะไรทุกชิ้นนะจะให้ดูนะครับตัวนี้ตัวปั๊มจะเป็นของใหม่นะครับ ตัววินจะเป็นของใหม่ทั้งหมดนะครับ ช่วงล่างที่ให้ดูนะครับเป็น PC 30ก็คือ อะไรใหม่ทุกชิ้นนะครับ แล้วก็ ตัวเครื่องยนต์ นะครับ จะให้ดูตัวเครื่องยนต์นะครับว่าเราใช้แบบไหนนะครับ ตัวนี้นะครับให้ดูก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับคูโบต้านะครับ 15.5 แรงนะครับ นี่ครับเข้ามาดูตัวจริงนะครับ ตัวนี้ จะมีรับประกัน3ปีนะครับจากโรงงานนะครับ3ปีจากศูนย์คูโบต้านะครับไม่ใช่จากช่างน้อยนะครับ ลูกค้าทำความเข้าใจด้วยนะครับ3ปีนะครับจาก ศูนย์คูโบต้านะครับโอเคครับผม เอามาดูตัวจริงกันเลยครับ นี่นะครับตัวจริงนะครับ เป็นโฉมใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้นะครับ ที่เติมน้ำมันเติมน้ำนะครับ เดี๋ยวตัวจริงเราจะให้ดูอีกทีหนึ่งตอนที่เราประกอบเสร็จนะครับแล้วก็จะสอนวิธีการทำงานเบื้องต้นนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองเข้ามาชมนะครับโรงงานเราอยู่แค่ ลาดหลุมแก้วปทุมธานีนะครับ หรือว่า จะโทรมาสอบถาม ก่อนหรือว่าทักมาทาง ไลน์หรือ Facebook นะครับ สอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นวิดีโอนี้ ถ้ามีประโยชน์นะครับ กรุณากดไลค์กดแชร์นะกดติดตามนะครับสวัสดีครับ